ไหลบัวร้านป้าต้อย สดมาก เม็ดสะตอเบาร้านพี่แดง ขายไก่ทอด ตีนไก่ร้านพี่หมู แม่ค้าสวยๆ อะ ไข่ต้มก็มี ไข่ต้มร้านป้าปูเป้ มะเขือร้านนวัน ชะอมร้านนานี ผักบุ้งร้านยายนาง ขนมจีนร้านพี่ตุ้ม มีสองร้านนะคะ อร่อยทั้งสองร้านเลย แล้วก็มีของน้องแหม่มด้วย อร่อย ไหลบัวร้านป้าต้อยนี่อร่อยกรอบมาก แตงกวาบ้านพี่จิ๊บ โลละ 10 บาท หมูทอดอร่อย หมูมีสองร้าน มีร้านน้องแม็กด้วย ร้านน้องบ่าวด้วย